สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝาก เอฟ ซี นะครับ เมื่อกี้เห็นน้องคิงน้องคิงมาซอกแซกหาอะไรครับ
หาด้วงครับ
หาด้วง
ด้วงมันกินไม้
แล้วเอาไปทำอะไรครับไหนนี่ ไหนนี่
เอาไปกินแล้วครับ
โอ้เนี่ยเหรอ
เอาไปทำสุกแล้วก็กินเลย
โอ้กินกินได้เลยเหรอเอาไปทำสุกก่อนแล้วกินได้เลย
ครับ
โอ้โห เราว่าอยู่ทำไมเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนึกว่าโดนขุดหาอะไร อ๋อตอไม้เก่าที่มันมีเปลือกหุ้มอยู่ เรามาแกะหาอย่างนี้ครับนี่ โอ้โหดูด้วงครับ โอ้โหมันกินเยอะมากเลยเนาะ นี่มีตั้งสี่เสานะครับนู่นน่ะไปถึงนู่นเลย
ตัวยักตัวเลย
นี่นะครับ ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับรุ่นรุ่นรุ่น เอฟ ซี โอ้ย ขนลุกครับ <laughs> เขาเขาบอกว่าเมื่อกี้บอกว่ากินได้ คือมันมากินไม้นะครับนะโอ้โหอย่างเงี้ยดูสิ โอ้โห ขอดกินไม้อย่างงี้เลย โอ้โหหล่นลงมาเลยดูสิ เอฟ ซี เอ้ย นะครับ อืม นี่ครับกองอยู่อย่างนี้เลยครับดูสิ ด้วงนะครับ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วยัง <laughs> สี่ตัวเสาเดียวทั้งสี่ตัวเนี่ย
สี่ตัวอาหารมื้อเที่ยง
เครื่องตัวโน้นอยู่สักไกลฮะเขาถ่ายเขาอยู่นี่
อาหารมื้อเที่ยง
นะ เดี๋ยววิธีกรรมวิธีในการทำนี่ต้องไปดูในช่องเอ่อช่างเทิดจำปาดงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนทำลง <laughs> แต่ว่าตอนเก็บอย่างเงี้ยได้อยู่ กากน้ำตาลออกมาได้ นี่ครับเปื่อยหมดละ นะครับอือหือมีมีห้าต้นเหรอห้าต้น หกต้นมั้งนี่
หลายอยู่นะ
หกข้าวหกต้นเลยแหละ นะครับ ดูครับดูวิธีทำมาหากิน นะครับ โอ้โห
นี่นี่
ไหนโอ้โหนู่นแหละครับเห็นแล้วโอ้โห โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อะ นี่ใหญ่มาก เอฟ ซี นี่ครับอือนี่ครับเห็นไหมไปทางนู้นดูหน่อยเดินเข้ามาหน่อยสิ นี่เนี่ยนั่นนั่นน่ะโอ้โห นะครับ ดูครับจะได้กี่ตัวนะครับ นะครับรถปูนก็กำลังมา <laughs> รถปูนเพิ่งโหลดนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมาถึงประมาณบ่ายโมง นะครับ นี่ ลุ้น ลุ้นลุ้นหากันอยู่นะครับ
สองคนคนเด้
ตัวนี้
เออ
ยังมีหันมา
ตรงนู้นมีอีกสองต้นฮะ มันยังไม่กินดีเนาะ
มันมันเพิ่งมา เพิ่งแมงมะลีเพิ่งมาไข่ใส่
ผมมากับแมงเหรอ แต่มันก็เป็นรูแล้วนะ
ได้บอกฟัง
สุดละ ถึงมือช่างเถิดละ ไม่มีทางเนี้ย นี่ไม่มีแล้ว นะครับหาด้วงกินนะครับ หาด้วงกินไม่ได้เก็บด้วงออกนะครับหาด้วงกินพนะ อืม นี่ไง
ตัวนี้แห้งคักนี่คิงเมานี่
ไหน
นี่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 
โอ้ยกิ้งกือขี้เคฟพนะ โอ้ยขี้เคฟหน่อยโพดโพ มันนวดตัวใหญ่ มันตัวเดียวกับจอมปลวกไหม
คนละอัน
คนละอัน
นี่
อันนี้ก็ต้นจิกนะครับนี่ก็ต้นต้นจิกที่เขาเอาเปลือกมันออกเนี่ยมันกิน
โอ้แมง
เนี่ย
มีเฮามีได้เลยวะ
เนี่ยแต่อันนี้มันยังไม่ได้เป็น มันต้องเปลือกเบาๆกว่านี้
เห็นไหมขี้มันคุลง
ไหน เหรอแล้วทำไมเปลือกมันไม่แตกออกอ่ะ
โอ้ยโสมันสิแตก
เหรอ แต่ไม่ออกแล้วก็ออกไม่ได้ เนี่ยครับเขาก็จะหาอย่างเงี้ย ฮะ ความทุบเลยบ่
ค้อนทุบเลย
นี่ครับ
เออมันตัวน้อยๆนะ
ผมยังน้อยอยู่
เพิ่งมากินมั้ง
แม่น
ก็ อนาคตตัวนี้ก็จะเคลียร์ออกหมดแล้วครับเป็นโรงจอดรถนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ทำเป็นที่นั่งเป็นอะไรไปก่อน นี่ครับ โอ้โห
โอ้เป็นกระลุมเลย
เป็นกระลุมเลยกระลุมคืออะไร เป็นกองเหรอ
ลุมคือกอง
กระลุมคือกล่อง เต็มกล่อง
อ๋อเต็มกลอง
นะจ๊ะจ้า
อ๋อกระลุม
ภาษาภาษาผู้ไทยเพิ่นเอิ้นกระลุม
อ๋อกระลุม เต็มกระลุมเลยพะนะวะ
แค่ตัวเดียว
แค่ตัวเดียวนี่
หมดแล้ว
ตัวนี้หมดแล้วบอก
เสาลำพันได้เป็นมั้งเป็นป่ะ
เดี๋ยวไปจี้วันนี้
เอาไปจี้ นะครับ นี่ครับเต็มเต็มกระลุมเลยพะนาวะ โอ้โห เอฟ ซี นู่นนะ ดูดิ
ได้หนึ่งกระลุม
นะครับ เป็นอาหารอาหารบำรุง นะครับ กี่ตัวนี่สองสี่หกหกตัวโอ้โห เขากินเศษไม้อย่างเงี้ยนะครับ หลังจาก ผ่านความร้อนเรียบร้อยฆ่าเชื้อ <laughs> เปิดพิสดาร อ่าฮะ <laughs> นี่ไกลๆหน่อย
นี่กินให้ดูนะโอ้โห
โอ้โห
มันจะออกมันมัน
รสชาติเป็นไงออกออกมันรสชาติออกมันมันเป็นว่า
ฮะ ออกมันๆเหรอ
อ่ารสชาติออกมันมัน
เอาเอาเอาท่าเอาท่าหยดใส่ปากให้หน่อยท่าหยดใส่ปากจะ โอ้โห <laughs> นี่นะครับ สรุปแล้วกินไปกี่ตัวละ
โอ้เยอะแล้วครับแล้ว
โอ้เยอะนะครับ ขูดเอาตามเสาเนี่ย นะผมไม่รู้ว่าเขาหาแบบนี้นะฮะเห็นช่างเทิดทำก็เลยโอ
รส้ชาติจะออกมันๆน้องคิงว่ารสชาติออกมัน
อืม นะครับมันจะให้มันมาแต่ผ่านความร้อนแล้วนะครับ
ๆเป็นตาแซ่บอีหลีแหละ
นะถ้าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านถ้าเขาเคยกินนะแต่ถ้าเราไม่เคยกินก็โอ๊ยหนอ <laughs> นะอร่อย นะครับเนี่ยมันจะอยู่ตามเสามันจะเป็นรูมันจะกินเนื้อไม้ นะครับเราก็แกะเอาเปลือกไม้ออกแล้วมันก็จะเห็นตัวที่เขาอยู่ตามรูตามอะไรเงี้ยนะครับเพราะช่างเทิดบอกว่าถ้าแกะเอาออกมันก็จะรักษาเนื้อไม้ถ้าเราไม่ออกมันก็จะกินไม้จนหมดนะครับ นี่นะครับก็เป็นของฝากนะครับจากพี่จอยน้องอิงนะครับพี่จอยน้องอิงจากจังหวัดตรังนะครับภาคใต้เลยจังหวัดตรัง นะครับ วันนี้ก็จะมีช่างเทิดกับน้องคิงมา โอ้โห นี่ครับ แบ่งคนละถุงเลยนะครับทีมช่างอ่ะกินรอครับอันนี้น้องคิงหนึ่งชุดนะฮะกะปิกับกุ้งเอ้ยกะปิกับปลาหมึกนี่ครับช่างใหญ่นะครับช่างเทิดนะก็แบ่งให้ช่างเลยนะจีเลยเปล่าครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไอตัวเมื่อกี้เลยจีเลยปัด
คัน
ปัดหมึกยังไม่จีดิ
ถ้ามันกระดึบกระดึบมันได้กี่
โอ้ต้องจีเลยใช่ไหม
นี่ไม่ได้กระดึบ
อันนี้มันออกมันไม่กระดึบ <laughs> ทิ้งไม่ได้ <laughs> นี่นะครับก็ขอบพระคุณนะครับพี่จอยน้องอิงนะครับจังหวัดตรังนะครับก็ขอบพระคุณมาก นะ วันนี้ก็ช่างก็ตัวนี้ก็จะทำตัวที่จะยึดนะครับเอ่อที่จะทำเป็นแผ่นเพจ นะครับที่อยู่ให้อยู่บนท่อนะครับนะเพื่อจะยึดตัวโครงบ้านสีชมพูนะครับวันนี้ก็รอ รถนะครับรถปูนมาถึงนี่น่าจะประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายโมงหน่อยๆนะครับเมื่อกี้ทางรถปูนโทรมา confirm แล้ว นะครับโทรมา confirm ว่ากำลังกำลังโหลดปูน นะครับ นะก็เทความหนาอยู่ที่สิบเซน นะเทความหนาอยู่ที่สิบเซนนะครับนะกว้าง กว้างห้ายาวหก นะ แล้วก็หินทรายนี่ก็ปูนก็จะเทใส่ตอหม้อพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มเทเทตอหม้อวันนี้ก็จะทำการเทพื้นก่อน นะครับเทพื้นให้เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้มาเทตอหม้อนะครับนะ ถ้าปูนเหลือก็จะให้มาเทตรงนี้หน่อยนึงทางขึ้นบ้านถุงทอง นะครับเทปูนหน่อยนึง แล้วก็ข้างๆห้องน้ำที่เป็นรอยต่อห้องน้ำกับครัวก็จะเทพื้นปูนตรงนี้ก็จะเทนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเทพื้นเหมือนกัน นะครับเทพื้นปูนนะไอ้เทเทพื้นปูนเผื่อเราวางของหรือกองของเงี้ยก็ได้นะครับนะเทเป็นพื้นปูนไว้ นะครับ ก็ตรงไหนที่มีพื้นที่มีประโยชน์เราก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลย โอเคครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับสนใจอาหารทะเลก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์น้องมน ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สอง หก สี่ สอง สอง นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ผมก็ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเก้า ห้าห้าเก้าห้า นะครับ หรือทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ อี สอง เจ็ด จี อาร์ จี ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ